อ๋อลำมันจ้าลำมัน มัดละสิบห้าบาทจ้า นี่สวยๆงามๆโอนตาทีที สนใจมาซื้อได้เด้อ บ้านลุงสิงห์ ขายลำมันจ้า
เอ้ามันก็ขาด
ซื้อมาปลูกขายก็ขาย
เอาตัวเทิงก่อนลูกเอาตัวเทิงตัวไหนเทิงเนี่ยเอา
อันนี้
พันแปดหนึ่ง
อย่าจับดอกมันตีจับลำมันจะว่าจับสองสามลำ
พันแปดหนึ่ง สวยๆตาทีที เด้อ
อย่าลากเลยยกเลยลากแล้วตามแตก
สนใจไหมคะ ขายลำมันจ้าน้องอุ้มกำลังยกโอ้น้องอุ้มเก่งจังเลยนะเนี่ย น้องอุ้มโตเป็นหนุ่มแล้วนี่ <laughs> โตเป็นหนุ่มหรือยังครับ <laughs> ดูน้องอุ้มโตแล้วนะ
พ่อสี่บอกโตเป็นหนุ่มเหรอ
ปสี่โตเป็นหนุ่มแล้วลูก นี่ดูโอ้ลำมันสวยๆ สนใจ
ลิงลม
<laughs> สนใจก็ซื้อได้เด้อมัดละสิบห้าบาทจ้านี่ กำลังขนลงสวยๆงามๆ สิบห้าบาทไม่แพงเลยจ้า สิบห้าบาทเลือกได้
ขอรถนั่นก็ได้บ่
ต้องถอยดอกลูกยกลงเลยเออตัวใดอยู่เทิงๆยกลงก่อน
โอ้ลิงหลอดขวดลังไปคิดกัน
สวยงามลำมันจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ลงลำมันก่อนจ้า